วันนี้เราอยู่ที่
ดรีมเวิลด์ค่ะทุกคนค่ะ
ใครอยากเห็นขนเพชรกระโดดลงจาก
กูรำคาญไอ้เหี้ยนี่มากหมุนมากเลยดอก
<laughs> ใครอยากเห็นขนเพชรกระโดดลงจากรถไฟเหาะ
ใจเย็นเนาะ เธอจริงฉันนะเพิ่งพ้นเคราะห์มาฉันไม่อยากเครื่องเล่นเลยที่มันผ่านโผนมาก
<laughs> ใช่หรือเปล่าจับถ่ายควย
จับถ่ายควยเธอนี่ควยฉันเป็นมัดอีดอก
ได้
เหี้ยจริงๆ
โอเควันนี้เราพาพี่เพชรมาเล่นที่ดรีมเวิลด์เรานะเคยมาสวนสนุกครั้งหนึ่ง กับช่องช่องหนึ่ง
เอาฟอร์มาสตอ
ร้ายแรงมาก โอเคผู้ชมมาไปดูความสนุกกันเลยจ้า
A few moments later.
อากาศตอนนี้คือ40องศา
คืออากาศกำลังดีก็คือเหมือนที่ LA ก็แบบอย่างนี้อยู่แล้ว
เอ๊ะ101เหรอ
<laughs>
เออ
พี่ดอกยัดกันคนเพชรมาแล้วค่ะ
ขนเพชรมาแล้วค่ะ เรากำลังจะไปเยี่ยมเราจะถ่ายโคยขนเพชรกันนะฮะวันนี้
ได้เธอฉันอนุญาตให้เธอถ่ายแต่เฮียดกัน
จริงอ่ะ
แต่เธอต้องกดแชร์เยอะนะ
ได้แล้วฉันก็โดนบล็อกอีกแล้ว
<laughs> ทุกคนค่ะ
ใช่ใช่ไหมอ่ะเราจะซูมไปว่าใช่ใช่ไหม แปะมากินดีกว่าเฮ้ย
ไม่แปะ
วันนี้มีน็อตด้วยหลังจากหายโควิดมา
อ้าวมันหล่อนเป็นโควิดเหรอ
จิกหัวไม่
จิก อุ้ยนี่ไงมีน้ำโค้กใส่แก้วแล้วก็น้ำเปล่าด้วย
เราอยู่ที่ดรีมเวิลด์แล้วฮะ 40 องศา
เย็ดกัน 40 องศาฟาเรนไฮต์เผาไหม้จนหีเกียม
โค้กแก้วนะคะ
จ้ะ
มุดแรงเลย
อุ้ยหักหมดแล้ว
หัวหักหมดเลย
ไม่มันอย่างงี้ไงเธอ เอออย่างเงี้ยไม่บังหน้ากูด้วยเลิศอย่างงี้คือเลิศ
อย่างนี้ ไอ้น็อตสักทีดิ นี่เครื่องเล่นแรก
อุ้ยเหี้ย
เรานั่งอยู่ที่ปรำพิธีแล้วนะฮะ
เข้าไปดิ เหี้ยน่ากลัวมาก
พร้อมแล้วนะฮะ
นั่นอย่าง
แน่นแล้วเธอ
เฮ้ย
ถอดแมสก่อน โทษนะฮะขนเพชรรอดกด1ฮะ
นี่ดอก
ตายตรงนี้เลยกด 2ไม่ใช่
เหี้ยเย็ดกันไหม
เอาแล้ว
ไม่ชอบ ยัง มึงกูไม่ชอบ มึงกูไม่ชอบอะไรดีอาย
เอานะ
ไอ้เหี้ยถ้ากูเป็นอะไรไปพี่พลรีบมีคนอื่นเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
ไอ้สัตว์ ไอ้แม่ยัด มึงกูไม่เอามึงอันสุดท้ายนะกูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นไอ้สัตว์ไอ้แม่ยัดไอ้กล้วยไอ้ได้ไอ้ดอกไอ้สัตว์ไอ้แม่เหี้ยไอ้กล้วยมึงกูไม่โอเคเลยอ่ะ
เออเล่นก่อนสิเล่นก่อน เล่นเลย
มึงไอ้เหี้ยไอ้กล้วยมึงกูลงมาดิ
A few moments later.
มึงกูจะอ้วกเด็กกูเวียนหัวมากเลยนะ เดี๋ยวมึงกูไม่เอากูไม่เอามึงกูอันสุดท้ายแล้วนะมึงกดมึงกูไม่ยอมให้มึงกดอีดอกตัดพี่ตัดดอกกันไปเลยอีดอกไอ้คุยไอ้แม่เจ๊
มึงกูนั่งกับป้ารัตนาเลยตอนนี้
เคกูกลับแล้ว
พี่ขออีกรอบ
เฮ้ยเฮียขออีกรอบหนึ่งปะ มึงกูไม่โอเคกูไม่โอเค
น้องคะ
น้องใครแค่ฉัน มือ
จบจากวันนี้ดรีมเวิลด์จะแบนเราตลอดชีวิต จริงๆ เราจะไปบ้านยักษ์กันเหรอคุณผู้ชม
เธอเราเข้าบ้านยักษ์กันนะ
ใช่ควยยักษ์
อยากเห็นควยยักษ์เวอร์
ไปค่ะ บ้านยักษ์มีควยยักษ์ไหม
มีควยยักษ์ไหมคะ
เออ
เขาว่ามีแต่หียักษ์ควยไม่มี
เราเข้ามาเลยฮะ ไอ้ยักษ์
ยักษ์มีควยไหมนะ
เราอยู่บ้านยักษ์
นั่นไงนอนควยตั้งอยู่นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คน ไปค่ะออกแล้วค่ะเสร็จจากบ้านยักษ์ค่ะ พี่คะ
พี่คะควยใหญ่มากเลย
อันนี้คือยังไงก๊อต
อะไรนะ
นี่คือยังไง
เอาไปปาหัวพ่อมึงนะเนี่ย
เพื่อเฮียอะไร
ปาให้หมด ใช่
คือต้องอันนี้ล้มให้หมดใช่ไหม
ใช่
ได้
เล็งที่ฐานเล็งที่ฐาน
สถานที่ต่อไป
คนอวดหี60 ท่าน
ใช่
ไอ้เหี้ย
บ้านผีสิง มาได้เลยไหมพี่ ได้จ้ะ
จบช้างยัดควย แม่งยังไม่ทำตามเหี้ยอะไรเลย เดี๋ยวไอ้เหี้ยควยแป๊ะ มึงกูเหนื่อยเวอร์ จอก
อะไร อะไรเล่า
ไอ้สัตว์
อะไรเล่า
มึงลงไฟที่เจ๋นะว่าเอาบ้านมึงไหม
อะไร
เหี้ยยังไม่ทันมีเหี้ยอะไรเลย อย่าไว้กันกัน
อะไร อะไร
เหี้ยควยกัน
อุ้ย
ดอกเฮ้ย เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยผีลูกหี มึงไฟส่องไปทาง มองไม่เห็นนะ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้หน้าเหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโว้ย
โอ้ยเก่ง
A few moments later.
ทอร์นาโด แล้ววันนี้ก็จะนั่งกับผู้จัดการฉันเองแหละ จะขึ้นกับผู้จัดการฉันเองแหละ แล้ววันนี้มาในชุดกระโปรงด้วยนะ
กระโปรงปลิวแน่
A few moments later.
มึงจะอ้วก
กูไม่ไหวแล้วแค่นี้แหละ เจอกันคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามา ยังไงคะ
เฮียมากไอ้สัตว์ เฮียมาก
แม่ เยี่ยวแตกแล้ว เจอกันคลิปหน้าวัยรุ่นเฮียไม่จะอ้วก
기다려, baby.